สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใหม่จะมาสอนทำเล็บสวยๆด้วยงบ เก้า บาท ได้ลายอลังการเหมือนทำที่ร้าน ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆที่อยากพักหน้าเล็บ หรือในวันเร่งรีบที่ไม่มีเวลาไปทำเล็บเจล สติ๊กเกอร์ติดเล็บช่วยได้ค่ะ เทคนิคที่จะทำให้สติ๊กเกอร์ติดทนไม่หลุดง่ายนะคะ ข้อแรกเลยคือการเลือกสติ๊กเกอร์ค่ะ สติ๊กเกอร์ที่ยืดได้นะคะ จะติดแน่นติดง่ายและอยู่ทนมากกว่าค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเทคนิคการติดกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทำการล้างมือฟอกสบู่แล้วเช็ดหน้าเล็บด้วยน้ำยาล้างเล็บเพื่อขจัดความมันและสิ่งสกปรกที่ติดออกก่อนนะคะ แล้วรอให้แห้งสักพักหนึ่งค่ะ เตรียมสติกเกอร์ติดเล็บและตะไบให้พร้อมค่ะ เราจะมาเริ่มติดกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเลือกขนาดให้พอดีกับเล็บแต่ละนิ้วนะคะ ติดให้เหลือขอบนิดนึงไม่ต้องติดพอดีจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญเลยต้องไม่ติดโดนผิวหนังนะคะ ใช้มือลูบๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงปลายนะคะ จับปลายพับเข้าแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาตะไบนะคะ ให้ตะไบลงแล้วก็เฉียงเข้าใต้เล็บนะคะ แบบในคลิปเลยตะไบเก็บขอบขอบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วใช้มือลูบๆกดๆนะคะ ความอุ่นจากนิ้วมือของเราจะช่วยให้กาวเหนียว สติกเกอร์จะติดทนยิ่งขึ้นนะคะ มาติดนิ้วอื่นๆกันต่อเลยนะคะ ทำซ้ำตามสเต็ปเดิมเลยค่ะ สำหรับช่วงเวลาในการทำนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ จะได้ติดทนมากขึ้น เพราะว่าเวลานอนเราไม่ได้ใช้มือทำอะไรเลยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่เคยติดสติกเกอร์ติดเล็บแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือใครมีเทคนิคดีๆที่จะทำให้ติดแน่นทนนานมากขึ้น เม้นต์มาบอกได้นะคะ ใหม่จะลองทำบ้างเนาะจริงๆก่อนที่จะรู้เทคนิคการติดสติกเกอร์ให้อยู่นานแบบนี้นะคะ ใหม่ก็ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง ลองซื้อมาเล่น บางวันติดได้แค่แป๊บเดียวก็หลุดแล้ว จนได้ไปถามเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเคยติดสติกเกอร์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จำเทคนิคมาว่าทำยังไงบ้างให้ติดทน ปกติแล้วใหม่ติดอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือมากกว่านั้นเลยนะคะ แต่สติกเกอร์ตรงปลายเล็บอะค่ะ อาจมีลอกหลุดบ้างนะคะ ติดสติ๊กเกอร์ติดเล็บเกือบครบทุกนิ้วแล้วนะคะ มีน้องแนะนำให้ใหม่ทาทับด้วย top coat นะคะ เพื่อปิดขอบสติ๊กเกอร์ ส่วนตัวใหม่ใหม่ไม่ได้ทานะคะ แต่ก็ติดแน่นแล้วก็อยู่นานเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากลองทำเล็บแบบนี้บ้าง ซื้อตามได้ที่ Shopee เลยนะคะ มีลายให้เลือกเยอะมากๆ ราคาอันละ เก้า บาทเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย